ศูนย์ดาราศาสตร์ท้องฟ้าจำลอง จากความร้างแรงสู่การกลับมามีชีวิตชีวาคุณคงจะประหลาดใจที่รู้ว่าศูนย์เรียนรู้ด้านดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ท้องฟ้าจำลอง ที่เคยเป็นที่รู้จักในสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถถูกปิดทิ้งร้างมานานหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าที่นี่เคยเป็นศูนย์รวมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และดาราศาสตร์ที่สำคัญ ช่วยให้ครูนักเรียนและประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้และสัมผัสกับโลกของดวงดาว และจักรวาลแต่ด้วยปัจจัยต่างๆ รวมถึงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้สถานที่นี้ตกอยู่ในสภาวะร้างแรง แต่คราวนี้มีข่าวดี นายชยชัยแสงอิน ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมกับทีมงานส่วนราชการได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความคืบหน้าของโครงการปรับปรุงศูนย์ดาราศาสตร์ท้องฟ้าจำลอง โครงการนี้ได้รับงบประมาณรวมกว่า สิบห้า ล้านบาท จากเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ และงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ สมุทรสงครามโครงการแบ่งออกเป็นสองส่วนคือการปรับปรุงสวนสาธารณะ และศูนย์เรียนรู้ด้านดาราศาสตร์ งบประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาท และการปรับปรุงสะพานคนเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน งบประมาณ สี่ ล้านบาท นางนิลุบลเดชเกต ปลัดอบจังหวัดสมุทรสงคราม เผยให้ทราบว่าผู้รับเหมาได้เริ่มดำเนินการปรับปรุงแล้ว โครงการคาดว่าจะเสร็จสิ้นในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นอกจากนี้ยังมีแผนปรับปรุงระบบฉายดาวดิจิตอลท้องฟ้าจำลอง และนิทรรศการวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ภายในอาคารศูนย์เรียนรู้อีกด้วยที่น่าสนใจคือท่าเทียบเรือที่เคยเป็นจุดปัญหาเรื่องผุกร่อน เนื่องจากน้ำเค็มจะได้รับการดูแลและพัฒนาเพิ่มเติม เพื่อใช้ประโยชน์ในการปลูกป่าและศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน แต่คำถามที่น่าสนใจคือหลังจากที่ศูนย์ดาราศาสตร์นี้กลับมามีชีวิตชีวาแล้ว จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักเรียนมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่ ด้วยตำแหน่งที่ตั้งที่อยู่ใกล้กับดอนหอยหลอดและติดชายทะเลทำให้สถานที่นี้มีศักยภาพที่จะเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับการท่องเที่ยวและการศึกษาอนาคตของศูนย์ดาราศาสตร์ท้องฟ้าจำลองอาจจะเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามมากกว่าที่คุณคิดได้เชื่อหรือไม่ว่าสถานที่ที่เคยร้างแรงนี้อาจกลายเป็นจุดชมวิวและศูนย์การศึกษาที่น่าสนใจของจังหวัดสมุทรสงครามในอนาคต